สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ที่เห็นโทรศัพท์ แสดงว่ามีงูมีหนู นะครับวิ่งอยู่บนจอโทรศัพท์นะครับว่าเขาทำกันแบบไหน บางคนบอกไปกด sharp แล้วก็พิมพ์คำว่า snake นะครับ spider อย่างเงี้ย ไม่ขึ้นนะครับ ที่ถูกต้องคือมาที่Play Store นะครับ มันต้องไปโหลดแอปครับ อันนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า Snake on Screen นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี หน้าจอให้เลือกแบบมากมายนะครับนี้เป็น ของฟรีนะครับ ลองโหลดดูนะครับ Ant on Screen นะครับ หน้าจองู นะครับ หน้าจอเป็น หนูนะครับ ลองดูอยากได้แบบไหน นะครับ Scorpion on Screen นะครับผมลองเลือกมาสักตัวหนึ่งผมลองเลือก Scorpion แล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วก็ ติดตั้งนะครับ อันนี้กำลังติดตั้งนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ อันนี้จะลองเปิดใช้งานนะครับ อันนี้ไม่สมัครนะครับ เดี๋ยวลองเข้าดูนะครับ เลื่อนคำว่า enable Scorpion on screen นะครับ ตัวบนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ตัวแมลงป่องนะครับ Scorpion นะครับ เดินมาบนมือถือเราเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เป็น โหลดแอปนะครับ มีงู มีหนูนะครับ มีแมลงมุม อันนี้ผมเอาแมลงป่องนะครับ ก็ทำไม่ยากครับโหลดที่ Play Store นะครับ อันนี้เป็นของฟรีนะครับ เป็นแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ